อันนี้นะครับก็จะขึ้นว่านะครับ การ ทำธุรกรรมล้มเหลวนะครับ เกิดข้อผิดพลาดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุให้ request ใหม่นะครับ มุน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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันมีเหตุผลนะครับ มันไม่ใช่ว่าบังเอิญนะครับ ถ้าเจออย่างเงี้ยให้ออกมาเลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยล็อกแล้ว ไม่ได้ตัดการเชื่อมต่อนะครับ ตัดการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์หลัก เชื่อมต่อบ้างนะครับ ตัดออกมาปรับเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ ภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยค้างอยู่งั้นน่ะ ถ้าเจอแบบนี้ให้ออกเลยนะครับ คุณปั่นทั้งวันก็ไม่ได้กินหรอก เป็นที่แอดมินนะครับ ตั้งค่านะครับ ไม่ใช่เน็ตไม่ดีนะครับ เน็ตแรงมันจะแรงยังไงนะครับ บางทีก็ ช่วงกำลังแตกนะครับ ตัดออกไป แล้วก็ปล่อยให้เรา ปั่นแตกแล้วทำภาพนี้ก็คือว่า รู้นะครับว่ามันกำลังแตก แล้วก็ เครดิตอ่ะมันเข้าแล้ว แล้วก็ไปแอบตัดเครดิตออกในช่วงที่ว่าเรามันหมุนค้างอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ แอดมินใช้นะครับ ซึ่งวิธีนะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะมากเลย